けてみろ。絶技。
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับ แฟลชประกายแสง NuTTy วันนี้นะฮะ มีเรื่องเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นนะฮะ เพราะตอนนี้ผมอยู่อันดับหนึ่งไต่เขาฝั่งปีศาจนะครับผม ฟลุกมากเลย ยุงแดงห้าดาวม่วงผมพามาผมมาถึงจุดนี้ได้ ไม่ได้ขอพี่บัสขึ้นมาด้วยนะ อันนี้ฮะ ผมตีขึ้นมายี่สิบสี่อันดับนะ แล้วก็สิบสี่อันดับ สิบสี่อันดับนี่ก็คือขึ้นที่หนึ่งนะ ส่วนไออันบนสุดนี่ผมตีที่สอง อ่ะเดี๋ยวเราไปย้อนดูกันว่าผมขึ้นมาได้ไงเนาะ ตอนแรกอะเมื่อวานเนี่ยผมตีที่หนึ่งได้แล้วล่ะ ก็คือตีคุณ NoBoDyX แต่ว่าผมยังไม่ได้ขอเขาเนาะ ยังไม่ได้ขอว่าให้เขาจัดทีมแบบ เอ่อ ตัวไก่มาให้ผมขึ้นอันดับที่หนึ่ง แล้วผมก็โดนตบลงไป ยี่สิบเอ็ด อันดับ แล้ววันนี้ผมก็ไปตบขึ้นมา ยี่สิบสี่ อันดับ แล้วก็ตบที่หนึ่งได้เนาะ อาจจะเป็นยังไง ไปดูฮะ อันนี้ขึ้นตาที่ผมขึ้นมา ยี่สิบสี่ อันดับนะ โคเคสึผมเปิดไปก่อน จังหวะนี้แล้วยุงแดงก็ไล่โจมตีด็อกเตอร์จีนัทหายไป แล้วก็โบลอสได้เตะยุงเขา แล้วก็ <laughs> ยุงไล่โจมตียุงแดงหายไปเลย เรียบร้อย ดวงเขางัดมาไม่มีอะไรเกิดขึ้น ยุงแดงผมปาดไป เจโรก็ยังไม่ตายนะ โดนยุงไล่โจมตีมาสองที เรียบร้อย ฟินิกแมนก็หงลูกไฟมา ปึ้ม ห้า ให้ห้า ห้าจุดแปดล้านเนาะ อ่ะ แถวหลังผมหายไปสองตัวแล้ว แล้วก็โกสืบผมเปิดมาจังหวะที่สอง ยุงแดงไล่โจมตี เสร็จแล้วโบลอสได้เตะดวงเขา ดวงเขาก็ถึกอยู่นะ ยุงแดงไล่โจมตีโดนสะท้อนไป แล้วดวงเขาก็งัดมา อืม ยุงตีธรรมดาเพราะไม่มีลูกไฟใช้ เกียโรตีธรรมดา ตีธรรมดาจากยุง อ่า โกเค็ทสึเขาหายนะ แล้วก็หงลูกไฟ โบลอสก็ยังไม่ตายนะ โอเค เทิร์นที่สาม คอเกียโรไม่มีผลละ ยุงไล่โจมตี โบลอสได้เตะด้วงเขา แล้วก็ยุงก็เก็บงานนะ จึ๊บมาเรียบร้อย ก็ชนะ ปึ้ม ขึ้นมาที่สิบห้าเป็นที่เรียบร้อยนะ พอขึ้นมาที่สิบห้าเสร็จ ผมก็มาดูอันดับหนึ่ง ปรากฏว่า อันดับหนึ่งตอนนั้น เขาจัดทีมไก่ไว้ <laughs> ผมก็เลยขึ้นมาได้แบบง่ายดายมาก เพราะคุณไปสื่อผมเปิดไปแล้วก็ยุงไล่โจมตีเปรี้ย บัวร้อนผมเตะปึ้ม แล้วก็ยุงแดงผมปาด จบครับขึ้นที่หนึ่งครับ ชิงขึ้นที่หนึ่งเรียบร้อย <laughs> แล้วผมก็ไปตีที่สองนะ อันนี้เดี๋ยวให้ดู ตีที่สอง สู้ไม่ได้ สู้ไม่ได้ เขาเก่งมากเลย แบบขนาดยุงแดงยังสี่ดาวม่วงอยู่นะ ยังไม่ได้ห้าดาวนะ เนี่ยคนอื่นเขา เขาเริ่ม เนี่ยเริ่มยุงแดงห้าดาวม่วงกันแล้ว ประมาณที่หกที่เจ็ด พี่บัส ตกลงมา โอเค รางวัลผม นี่ฮะ รับ รับ ปีศาจนะ รับ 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 เรียบร้อยฮะ ปลดล็อกทุกอย่างแล้ว ฮีโร่ก็เหมือนกัน นานมาแล้วฮีโร่ขึ้นที่หนึ่ง เขาขอพี่บัตขึ้นมาเนาะ มา ไหนๆเราก็มาอัดคลิปกันแล้ว เรามาดูลานประลองกัน ลานประลองผมก็อยู่ที่ห้านะ เมื่อวาน คุณชินจังเขามาตีผมนะ อืม เขาผมไปตีเขานะ <laughs> เขาก็ลองอยาก อยากลองดูว่าจะขึ้นมาได้ไหม โอเค ยังขึ้นมาไม่ได้ นี่นี่ฮีโร่เขาโหดมากเลยนะ ผมขอไม่สู้แล้วกัน แต่พลังพี่แบงค์เขาไปไกลแล้ว สิบแปดล้าน เดี๋ยวขอหาคนที่ตีก่อน อานาคิน โอเค ไป จากคลิปเมื่อวานเนาะ ไม่ได้พาก นี่ อันนี้ชนะว่า เพราะว่าแฟลชผมได้เปิดก่อนนะ อืม แล้วคอมันคอเกโรเนาะ มันไม่ใช่ทีมฮีโร่ล้วนๆ คอเกโรมันทำให้ อ่า แฟลชผมได้สร้างโล่ก่อน ทำให้ผมโดนกาโร่เขาสวนมาเลือดไม่ค่อยลดเท่าไหร่ อ่า แล้วแฟลชเขาปาดมาโดนผมสวนระเบิด ปึ้ม ยุงแดงเขาปาดมา มีอาวุธ 3 ดาวด้วยนะ แต่ว่าหมาผมรับตีนอยู่ ก็เลยยังรับมือไหว จีนอสผมยิงไป ยุงไล่โจมตี ไอ้ยุงก็หายนะ อันนี้เป็นคอมโบแบบ ที่สุดยอดมากเลยคือ จีนอสคอเกโรแล้วยุงไล่โจมตีนี่คือแบบ เนี่ย หายหมด แล้วก็เอาหมามารับตีน ทุกอย่าง โอเค สวนไปเนี่ย เหลือแฟลชเขาตัวเดียวก็ยุงก็ปาด ปุ๊บจบตั้งแต่ turn แรก สบายเลย มา ต่อมาคุณแจ็คเกอร์เอ็ก ลองท้าสู้ดู ปึ๊บ อ่ะ แฟลชผมได้เปิดก่อนเหมือนเดิมนะ ครับ คอเกโรแฟลชได้เปิดก่อนนี่คือเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะ ได้สร้างโล่ก่อนชาวบ้านเขา แล้วยุงไล่โจมตีกาโร่มากาโร่สวน เห็นไหม กาโร่สวนแล้วมันไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ เพราะว่ามันได้สร้างโล่ขึ้นมาแล้ว แล้วยุงไล่โจมตีเกียโร โอเค อุ้ยยุงเขาก็ห้าดาวม่วงแล้วนะ คุณแจ็คเกอร์เอ็กเนี่ย แต่จีนอสผมได้เปิดก่อนจังหวะนี้ตูม แล้วก็ยุงไล่โจมตีแฟลชเขาหายไปเลย แล้วก็หมาเฝ้าบ้านเขาเปิดมา ยุงแดงเขาไล่โจมตีนะ ได้ดูดเลือดขึ้นคืนมานิดหน่อยหรือเปล่า โอเค ไม่ยังไม่ยุงเขายังไม่ได้อันตีเนาะ ก็เลยยังไม่มีสถานะดูดเลือด แล้วก็โดน โดนรัวๆฮะ โดนผมรัวๆ ผงลูกไฟมา ไม่ค่อยเท่าไหร่ โดนแฟลชผมสวน ลงไปนอน แล้วก็เมลสกัดทุบธรรมดา ยุงไล่โจมตี ติดไม่ย่อท้อนะ ยังจบ turn แรกไม่ได้ เข้ามาสู่ turn ที่สอง ผมได้เปิดก่อนสองตัวนะ แฟลชผมปาดมาปุ๊บ ก็หมาก็ลงไปนอนแล้ว เรียบร้อยฮะ ต่อมา อ่ะ สู้กับคนนี้ อะไรเนี่ย อ่าน อ่านชื่อไม่ออก <laughs> มา อ๋อ ผมไปเปิดก่อนสองตัวนะ แฟลชโจมตีคลื่นแสงไป ชึบ ยุงไล่โจมตีเกียโรเขาน่าจะหาย โอ้ ไม่หาย ไม่หายด้วยนะ โอเค แต่ปินจีน้อยก็ปิดงาน ตุ้ม เกียโรเข้าไป ยุงไล่โจมตียุง โอ้โห ยุงเข้าไปก่อนเลย ก่อนที่จะได้ใช้ skill นะ แล้วจีนอสผมเปิดมา จีนอสเปิดก่อนก็เป็นเรื่องที่ดีนะ เพราะว่ายุงได้ไล่โจมตี อืม นี่หมาเฝ้าบ้านแมน ปึ๊บ ยุงไล่โจมตี ปึ๊บ ติดไม่ดับ แล้วก็ยุง ulti ไป เมลสกัดหายไปเลย ด้วงงัดมาไม่ค่อยเท่าไหร่ แฟลชผมสวน ระเบิดนิดหน่อย แล้วก็แฟลชโจมตีคลื่นแสงใส่ด้วง ยุงไล่โจมตีด้วง เนี่ยได้เปิดก่อน ได้เปรียบทุกประการ จีนอสยิงปุ่ม ยุงไล่โจมตี ชึบ โอ้ ยังไม่จบนะ ติดไม่ย่อท้อเนาะ แล้วจีนอสเขาได้ยิง เครื่องสุดท้าย โอ้โห ผมจะชนะเขาไหมเนี่ย โอ้โห โดนระเบิดไป ระเบิดจากจีนอสเนาะ ยุงไล่โจมตีปุ๊บ เรียบร้อย สามารถชนะไปได้ อ่ะ ต่อไปคุณเฟรนชิพนะ เฟรนชิพ ไป แฟลชผมเปิดก่อนนะ โห แล้วเขาดันเกโรขึ้นมา เพื่อลดค่า เอช พี ทีมผมนะ อายุงได้โจมตี ดักชัยติดไม่ย่อท้อ ปึ๊บ อ่ะ เกโรเขาอันติมาลดค่า Max เอช พี ไม่มีอะไรเกิดขึ้น โอเค จีนอสผมยิงไป บึ้ม สิบสองล้านนะ ยุงไล่โจมตี น่านฟ้าหาย ยุงแดงเขาปาดมา โดนแฟนผมสวน แล้วก็หมาผมปาดไป โห ยุงตายเลยนะ หมาค่อนข้างแรงเลยนะ ขนาดไม่ค่อย <laughs> ขนาดปั้นไม่ค่อยสุดนะ แล้วก็จีนอสเขายิงมาบึ้ม ยุงผมไป แล้วแฟดผมปาด หมาเขาตบธรรมดามา แฟดผมปาดคืน เปิดมา turn ที่สอง แฟดผมเปิด จีนอสเขาน่าจะลงไปนะ โอเค ติดบทขยี้เสร็จ อ๋อ แล้วรีเลือดจากคอเกโลมา จีนอสผมยิงไป อืม หมาเข้าบ้านตบจังหวะนี้ โอเค ลงไปนอน เหลือหมาตัวเดียว น่าจะชนะได้ไม่ยาก แฟดผมสวนไป แล้วก็แฟดโจมตีขึ้นแสง ชึบ ติดบทขยี้ จีนอสยิงไป อืม ติดเผาไหม้นะ แล้วก็แฟดทะลวงปุ๊บ ยัง หมาเขายังอยู่ หมาเขายังอยู่ หมาเขาถึกอยู่ โดนสวนไประเบิดติดไม่ย่อท้อ แล้วมา turn ที่สี่ แฟดผมตีไป ปุ๊บ เรียบร้อย ชนะ มา กับคนสุดท้าย เอ่อ ชื่อ อ่านไม่ออกนะ โอเคไป มา เปิดก่อนสองตัวก่อนเหมือนเดิม แฟดผมโจมตีคลื่นแสงเหมือนเดิม ปึ๊บ สี่ล้านห้า ยุงไล่โจมตี ฟินิกซ์ลงไปนอน แล้วก็ จีนอสผมยิง สิบห้าล้านเนาะ หายหมดทีม จบตั้งแต่ turn แรก จบ <laughs> จบตั้งแต่สองตัวแรกอะคิดดู เนี่ยความโกง แฟดจียุงหมานะ จำชื่อนี้ไว้ แฟดจียุงหมา combo ที่โหดมาก โอเค เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ หวังว่าเพื่อนๆทุกคนน่าจะชอบกันนะฮะ ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะฮะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ